Officemate โลตัสบางกะปิสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรามีโปรโมชั่นดีๆ มาให้ลูกค้าเลือกชมมากมายนะคะ โปรแรงของวันนี้นะคะจะเป็นกระดาษถ่ายเอกสาร A4 ขนาด 70 กรัมเนาะ ราคาปกติอยู่ที่ 449 บาทนะคะ ตอนนี้ลดอยู่ 429 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อ 5 กล่องขึ้นไปนะคะ จะได้ในราคา 415 บาทเนาะ แล้วก็ยังมีกระดาษถ่ายเอกสาร A4 ขนาด 80 กรัมนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 499 บาทนะคะ ตอนนี้ลดอยู่ 479 บาทเนาะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อ 5 กล่องขึ้นไปนะคะ จะได้ในราคา 465 บาทนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรายังมีคูปองอั่งเปานะคะ ที่ยังใช้ได้อยู่เนาะ ใช้ได้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะ ซื้อครบ 1,000 บาทจะได้รับส่วนลดนะคะ 50 บาท ซื้อ 3,000 บาทนะคะ จะได้รับส่วนลดนะคะ 200 บาทนะคะ ฟังกันไม่ผิดค่ะ ซื้อ 3,000 บาทนะคะ ได้ลด 200 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ขอจบการนำเสนอโปรดีๆ ของวันนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ